สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะลูกเนาะเรายังอยู่ในหัวข้อการสืบค้นข้อมูลอยู่นะคะลูก ให้เด็กๆนะคะลูกเปิดไปนะคะ เปิด แบบฝึกไปหน้าที่79นะคะลูก แบบฝึกหน้าที่79เปิดไปเลยนะคะ ครูจ๋าวงกลมไม่ให้ลูก หน้าที่79นะคะลูกแบบฝึกเนาะเรายังอยู่ในหัวข้อการสืบค้นข้อมูลนะคะลูกเนาะ ต่อไปจะเป็นหัวข้อที่4หน้านี้นะลูกนะหน้าที่79นะคะ79นะคะลูก เราอยู่ในหัวข้อเขาบอกว่าให้เราสืบค้นข้อมูลนะคะให้เราสืบค้นข้อมูลที่กำหนด ด้วยเว็บไซต์ของ Google เนาะเราก็เข้าไปเว็บไซต์ของ Google นะคะแล้วก็เขียน ชื่อ เขียนสิ่งที่เราต้องการที่จะค้นหานะคะตอนนี้เราอยู่ที่หัวข้อที่4สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดของนักเรียนนะคะลูกเนาะ เด็กๆสามารถไปสืบค้นเองได้นะคะลูกเนาะเด็กๆสามารถไปสืบค้นเองได้เลยนะคะตามหัวข้อที่เขาให้มา วันนี้เราจะทำหัวข้อที่4แล้วก็หัวข้อที่5นะคะลูก หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกสืบค้นนะคะ เด็กๆก็ทำตามหรือว่าดูตามคุณครูได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่ครูจ๋าไปทำการสืบค้นมานะคะ โอเค เด็กๆบันทึกลงตามได้เลยค่ะลูก เด็กบันทึกลงไปได้เลยนะคะ เด็กๆแก้ไขตรงนี้ให้ครูจ๋าด้วยนะลูกเนาะ ตรงนี้เป็นตัว L นะคะ เป็นตัว L ต่อไปเลยนะคะลูก ต่อไปทีนี้ข้อมูลที่เราได้เนาะบรรทัดแรกนะคะเขาให้เราใส่ชื่อเว็บไซต์นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทันเด็กๆกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะลูกนะ ต่อไปข้อมูลที่ได้ ข้อมูลที่ได้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ได้แก่วัดพระแก้ว วัดโพ เยาวราชนะคะ และตลาดวังหลังนะคะลูก ถ้าเด็กเขียนแล้วนะคะ มันไม่พอเด็กๆสามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้เลยนะลูกนะ บรรทัดมันเยอะอยู่นะคะลูกเนาะเขามีมาให้หลายบรรทัดเลย ต่อไปนะคะลูก ต่อไปหัวข้อที่5เขาให้เราสืบค้นข้อมูลเรื่องการทำขนมไทยนะคะ การทำขนมไทยนะคะลูกเด็กๆสามารถไปสืบค้นได้นะคะลูกเนาะ เด็กๆสามารถสืบค้นเองได้ไหมได้นะคะ สืบค้นข้อมูลเองได้เลย หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะคะลูกเนาะก็เอา เว็บไซต์ตามที่ครูจ๋ายกตัวอย่างไปก็ได้นะคะลูกนะ ต่อไปชื่อเว็บไซต์มันจะอยู่ด้านบนค่ะลูก โอเคเด็กๆบันทึกลงไปเลยค่ะลูก ถ้าเด็กๆเขียนไม่ทันให้เด็กๆกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลที่ หาได้นะคะ ข้อมูลที่ครูจ๋าหาได้นะคะลูกเนาะ ข้อมูลที่เด็กๆหาได้เด็กก็บันทึกลงไปได้เลยนะคะ โอเคตามนี้เลยค่ะลูกมีทั้งหมด6ขั้นตอนค่ะลูก อันนี้ครูจ๋ายกตัวอย่างของเว็บไซต์ของ Food M Thai นะคะลูก .com นะคะ ก็คือวิธีทำขนมทองโปร่งนะคะลูกเนาะ มันก็จะเรียงตามลำดับเลย 1. วอร์มเตา 150 องศา 2. นะคะ ตีไข่แดงจนฟู ทยอยใส่น้ำตาลและใส่ วานิลาลงไป 3. ร่อนแป้ง2รอบก่อนนะคะ แล้วนำแป้งมาผสมไข่ 4. นำพิมพ์ทาน้ำมันบางๆ เข้าเตาอบไปก่อน 2-3 นาที แล้วนำออกมาหยอดแป้งลงไป 5. นำเข้าเตา 12-15 นาที รอสุก 6. นำออกมาจากเตาแล้วรับประทานนะคะลูก ซึ่งเด็กๆจะหาวิธีการทำขนมไทยที่นอกเหนือจากครูจ๋าได้ไหมได้นะคะลูกนะ เด็กๆสามารถสืบค้นเองได้เลยนะคะ เด็กจะเอาเป็นขนมชั้น ขนมทองหยิบทองหยอดนะคะ ที่เป็นขนมไทยนะคะลูกเนาะ ขนมต้มแบบนี้นะคะ ลูกเด็กๆสามารถสืบค้นแล้วก็บันทึกลงไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกก็บันทึกตามสิ่งที่ครูจ๋าค้นหามาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะลูก ถ้าเด็กๆตามไม่ทันนะคะลูกนะ ให้เด็กๆกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนเพื่อที่จะบันทึกให้เสร็จแล้วค่อยกดเล่นตามเดิมนะคะลูก สำหรับนะคะลูกเนาะ เด็กๆที่เรียนที่บ้านนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะลูกแล้วก็ ส่งงานในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะลูกเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ